เซ
เอาเลย
<laughs> เอาไปคืนเขาเจ้าก่อนตัวนี้ละมันบ่ถึก
ตัวนี้เลย
บ่เพิ่นเอาขึ้นได้
ป้าเอาขึ้นรถบ่เสียงบ่ละเอาไปเปลี่ยนได้อยู่ ขึ้นเอ็ด ไปดีๆได้ จับดีๆได้มือ ของมือแข็งได้ พี่น้องเนาะตัดภาพมาช่วง ค่อยค่ำลงแรงเนาะมาอัปเดตเยี่ยมยาม ความคืบหน้านำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทาง บ้านเฮือนซานของทางพ่อน้องเอ็ดและก็ทางน้องเอ็ดนำเนาะถือว่า พ่วงนำกันเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องตัวนั้นก็ลืมพี่น้องเนาะ บ่แม่นลืมพี่น้องเอ้ยมันไปหลายหม่องหลายบ่อน เอาเป็นว่ามื้ออื่นเนาะบ่เสียงสิซื้อสายไฟมาให้เราเน่งปลั๊กไฟใส่หั่นล่ะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจังว่ากันเนาะอันนี้เรามาเบิ่งนำกันตัวนี้ก่อน ทางสร้างนี่น่าจะเดินทาง กลับเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ ตอนแดงและมื้ออื่นวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่เพิ่น รวม เนาะ น่าจะเป็นวันจันทร์พุ่นแหละพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ถือว่าครั้งนี้ก็ผ่านไปแล้วพี่น้องเนาะสำหรับทางไม้ ผาเชละเนาะ90 แผ่นบ่ฮู้ว่าสีพอหรือว่าจังใดเนาะติดตามเบิ่งนำกันจน ให้เพิ่นติดตั้งไปแล้วพุ่นแล้วพี่น้องเนาะ เป็นสีเนาะโอ้ทาไม้บ่นี่ คือเข้มคักแท้นี่เนาะ โอ้สีนี่ตั้งหุ่งงามเลยโดเด้นี่เนาะ โอ้หันมาทางนี้ก็เนาะ อ๋อ เหลือแต่ เดินข้าวเนาะ เป็นนี่ใดเนาะทางนี้เฮา คือใส่หมวกแบบนั้นแท้นี่
หนาว มอมบางผมเสียงไง
เพราะมันเย็นแห้งอยู่ดอกเนาะ
สบายดี เออ
เย็นแห้งได้ โอ้ นี่แหละอันนี้เนาะ
มอมบางหนาว ทาเรียบร้อยไปแล้ว
ทาได้นี่เนาะไผทานี่
ลองเอ็ดก่อน
น้องเอ็ดบ่ โอ้แต่ว่าต้องรอบสองเนาะอันนี้มันรอบแรกมันยังจางอยู่เนาะ สีแล้วสะพออยู่บ่มาบุญเฮา
พอแล้วซื้อมาตื่ม
เพราะว่าอัน สีนี่เราน่าจะเอาสีที่บ่เสียงซื้อมาอันนี้เนาะมาทานี่
ไปเอาให้สีที่เจ้าซื้อมาแล้วเอามาให้เจ้า
ฉันก็เอา มีแต่ว่าเอากระป๋องตัวนั้นแหละไปเทียบ ซื้ออยู่ห้านเอื้อยนั่นแหละอยู่นี่ทางอยู่เมืองเซนนี่
ไป
อยู่ขวามือฮะ โอ้สร้างเพิ่นเมื่อเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะแฟนจังบางบ่แม่นอยู่นี่บ่จักบ่ คือ
รถไปเบิดแหละ
มีเกิบ
รถบ่เห็นเลย
ฮะ
รถไปเบิดแหละ จ๊ะเอ๊ะ
ใช่สร้าง เมื่อแล้วบ่สร้าง เอ็ด
แฟนเออเติร์ด
โอ้ คักได้นี่ได้เต็นแบบสินอนนี่โอ้ สุด แสนอยู่แล้วนี่เนาะคักเลยนี่ มันยังเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอะนะ
ที่เข่าบ่
โอ้ยกินข้าวกับบ่เอิ้นแท้นี่
เนาะ
เนาะติดคอนี่กว่านี่ ช่างเป็นแท้นี่หิวข้าวคือกันได้เฮากะ อ่ะพอดีแล้วเนาะเดี๋ยวไปถามทางอันน้องเอ็ดก่อนคือว่า ทางน้องแก๊สบ่ไปหาป้าบ่หรือว่าจังใด อันนี้ครบไปแล้วอันนี้เนาะ อ่ะไปน้องเนาะไปเบิ่งบุญก่อน อ่ะมาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ มื้ออื่นวันอาทิตย์โอ้ยสร้างยุดแล้วนี่พี่น้องเนาะแล้วก็แม่น นี่แหละเนาะ พี่น้องว่าสีนี่นี่ไผได้เป็นคนเลือกว่าซั่นเนาะคือบ่เสียงเองพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นที่เพิ่นซอยนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้ระบุมาสีแต่ว่าบ่เสียงอยากออกสีแบบนี้ให้แล้วก็ตัดขอบขาว นี่แหละเนาะ นั่นนี่ยับไปพุ่นแล้วก็แม่นว่าอาจจะเป็นวันจันทร์หรือว่าวันนั้นก็สิได้ซื้อสั่งสีมาให้เรา เนาะ ไปเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะ โอ้อันนี้บ่ได้นี่นี่ บายเนาะนี่ได้นี่มันบ่มุ่นบ่บุญนี่นี่
มันคือเนาะ
ถึงน้อยเหยียบเลยนี่
เดี๋ยวเปื้อนนะ
เปื้อนเลยเนาะ
เป็นไว้เทิง
ยิงไว้เทิงบ่ โอ้เพนละ120,000พุ่นเด้นี่ มุนบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่
สั้นไว้ก็ได้บ่
ฮะ
สั้นไว้สั้นไว้มันเลย สั้นไว้กับเสานี่นะ
ยิงไว้นี่บ่
ยิงไว้
มันยังว่ามันล่มมันบ่นั่นบ่ โอ้มันเหยียบไปเหยียบมามันหักได้เนาะ
แม่นมาเปื้อนเลย
หักมันเปื้อนแล้วมันบ่คักปานใดแล้วพี่น้อง ยิงไปซี่ก็ได้ดอกเนาะ หักบ่เจ้าวะ ได้ดอกเนาะ
ได้อยู่
ไม่นะเห็นตัวติงเพราะน่ะ เพราะว่าอันนี้พี่น้อง ได้ได้นี่ เอาไว้กั้นห้องเนาะ
กันของเรา
กั้น ห้องตัวนี้เด้ทางเทิงนี่เด้
เออแม่น
เป็น 120,000เนาะ
พอดีพอดี โอ้ประหยัดหลายเติบแล้ว
แม่นประหยัด พอเบิดคักเด้อสีนี่
อืม ไปแล้วมื้ออื่นสิซื้อมาเนาะตื่ม
นี่แหละเอารุ่นนี้แหละสีนี่
เพราะว่าก็ซื้อมาก็ยังบ่ได้จ่ายเงินเราอยู่
เอาจังไปยอดน้ำกันเลยเนาะ
แม่น
โอ้เดี๋ยวต้องตัวนี้กันทั้งเทื่อจะเล่นท่าให้เราน้ำเด้นี่ตัวนี้กัน
นั่นแหละ
พอมันงามนี่
แม่นๆทาโลดตกตี
ต้องซื้อมาอีกปองนึงเนาะ
แม่น
เอาขึ้นมาเบิ่งเทิงพี่ก่อน พี่น้อง
ขับแต่เช้าแล้วเหรอเนาะ
ฮะ
เสาเรามันใหญ่เนาะ
เสาใหญ่เลยบ่บุญเสาใหญ่คัก เสาใหญ่คักแล้วก็แน่นหนาดี คักๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะมีประตูนี่แล้วนี่เปิดนี่ก็ซองไว้นี่เด้อนี่ เหมาะพอดีเนาะ
งามอยู่เนาะ
งามงาม
ใส่ตัวนี้ขึ้นไปยังไว้บ่แล้ว
ทางไปทางน้องเอ็ดพี่บัดนี้เนาะ ตรงมาพี่แหละ เอาเนาะหลายคนหลายพี่น้องก็รอติดตามว่าบ้านหลังนี่แหละพี่น้องเนาะว่าหลังจากแล้วแล้วออกมาสิออกมาแบบใด ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่าสร้างนี่คิ้วลายเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ คิ้วลายเพราะว่าเฮือนซ่านนี่ ตั้งเทื่อนี่ก็สิได้ไปเฮ็ดพุ่นอีกนี่เฮือนน้องแพนอีกเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วก็ทาง น้องวิน้ำอีกเนาะ น้องวินี่นำพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาก้ำกึ่งเนาะบ่บุญเนาะ พอมันจะเข้าปีใหม่เลยเนาะ
แม่น
เฮาสิเฮ็ดก็ถือบ่เต็มที่ปานใดเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าช่วงหลังปีใหม่ซะเนาะ
หลังปีใหม่พอดี
หลังปีใหม่หลังเขาดาวแล้วจังอันนี้
อันนี้ยังก้ำกึ่งกับ ปีใหม่แล้ว
แม่น มันบ่เต็ม
อยู่ครอบครัวก่อนเนาะ
ยังบ่เต็มที่ปานใด เนาะ เป็นนี่แหละเนาะทางครอบครัวเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ สะอาดสะอ้านอยู่ได้บัดนี้เลิศเนาะ คืออยู่บัดนี้
แม่แปลนอยู่
เป็ดสะอาดสะอ้านดี ไปสาวบุญไปลงก่อนเดี๋ยวขอจับเองไปเนาะ
เออมาทางนี้เพิ่นกินหยังอยู่ได้เนาะ
จะกินหยังเด้นี่พี่น้องเอ้ยมีสมทบน้ำอยู่บ่ซะคือหิวแท้นี่ เอาเฮากินตั้งแต่กินหยังก่อนตอนน่ะกินข้าวน่ะ
กิน
ອັນ ພໍ່ບຸນ ປູນນີ້ໄດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ ຝົນຕົກປຽກແລ້ວນີ້ ເອົາໄວ້ໝູ່ໂລດນີ້. ໄປແລ້ວນ້ອງວຽງນ້ອງຫຍັງນະພຸ້ນ ນັ້ນກະນ້ອງເອັດນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົ້າກັນ
ໄປ ເຂົ້າຍ່າງໄປເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນກໍໄດ້ ເພາະຕ້ອງໂຈມເຂົາ ໂຕນີ້ເອົາໄວ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ ປຽກ. <coughs> ສະບາຍດີເດີ.
ມາກິນໝາກກະບົກປີ້ງໄຜ່
ກິນມ້ຽງ.
ໂອ້ ຄັກຢູ່ນີ້ເນາະ ກິນມ້ຽງ. ກິນມ້ຽງແລ້ວລະຢ່າລືມໄດ໋ບາດນີ້ ປູນໂຄໂລຢູ່ຫະ ໜຶ່ງສອບ ເອົາເຂົ້າໄປໄວ້ໃນພຸ້ນ.
ປູນ ຢ້ານຄົນລັກ.
ບໍ່ລັກກໍມັນປຽກນີ້ແລ້ວ.
ໝອກເນາະເຮີ້ຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄດ໋. ຊ່ອຍກັນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຄືວ່າໄປຫາເອື້ອຍ ໄຄແລ້ວບໍ່? ລາວເປັນນີ້ໄດ້ອາການເດີເຈົ້າ. ຫຶ?
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ເອົ້າ ຄືວ່າໄປຫາເອື້ອຍ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ຖາມ?
ໄປຫາຊື່ໆ.
ຮະ?
ໄປຫາຊື່
ໆ. ໄປຫາຊື່ໆ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຮູ້ສາເຫດວ່າເອື້ອຍເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ.
ອ້າວ ຊ່າງວ່າແທ້ ແບບນີ້ກໍມີບໍ່ເຮັດ. ເມຍເຈົ້າວ່າໄປຫາເອື້ອຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ສາເຫດວ່າເປັນຫຍັງ.
ໄດ້ຍິນແມ່ເຖົ້າວ່າ ລາວແຂງວ່ານອນແຂງ.
ແຂງໂຕບໍ່?
ໂດຍ.
ແຂງຄ້າຍໆຄືອັນໂລກເປັນຊັອກໂລກຫຍັງນີ້ບໍ່ຈັກເນາະ.
ເວລາລາວນອນ
ນອນຫຼາຍນີ້ແຂງໂຕ.
ໂດຍ.
ໜາວທີ່ ຄືວ່າໜາວມາຈາກ
ອາກາດໜາວເນາະ ບໍ່ແນ່ເດ້. ເອົາ ສະແດງວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ເຈົ້າໄປຮອດພຸ້ນແມ່ນບໍ່? ຂ້າມຂົວໄປພຸ້ນອີກບໍ່?
ໂດຍ.
ຂ້າມໄປແລ້ວໄປຖາມແລ້ວບໍ່ຮູ້ສາເຫດຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ໄປຫຍັງຊັ້ນ?
ຄືນຸ້ມແທ້.
ໂອ້ຍ ແກ <laughs> ຕາຍແລ້ວ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ກອບບໍ່ແກ
ໃສ ເປັນຈັ່ງໃດ? ຈະນອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາເນາະ ໄປໄດ໋ ບາດນີ້ກິນແລ້ວໄປເອົາເຂົ້າໄວ້ໂລດໄດ໋.
ກິນແລ້ວພ້ອມບວກແລ້ວບໍ່?
ໄປ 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 ໄປໂຈມປູນກ່ອນໄປ.
ໄປວຽງ. ແທ້ໆໄດ໋ ຜິງໄຟນີ້.
ພໍແລ້ວ ເອົາເຂົ້າໄວ້ນຳໝູ່ມັນແຫຼະ ໝົກອັນນັ້ນກອງໃຫ້. ອາບແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້? ອາບແລ້ວບໍ່? ວ້າຍເນາະ.
ໂລ 50 ໂລ.
50 ໂລ.
ເອົ້າ
ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ຄັນບໍ່ໄດ້ ມາຈັບກ້ອງໄປແຊງກໍໄດ້ ດຽວຊິໂຈມມາ. ເຊ ເຊ.
ເອົາເລີຍ.
<laughs> ฮะเอาจับคน โอ้พี่คนแข็งแรงอยู่พี่นี่เนาะผู้เอาไปเต็งน้ำกันเนาะในหัว อันนี้ โอเคแล้วบะนี่ เอาขอบใจละลายผู้ว่าว <laughs> ผู้ว่าวฟันใหญ่ ทางน้องเวียงพี่น้องเอ๋ยเนาะ น่าจะเป็นปูนทางอันวจันซื้อมาแล้วเพิ่นวางไว้นี่เนาะเดี๋ยวเอาเข้าไปไว้ในเพิ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยมันสิเปียก ตั้งแต่ฟ้าฝนตกลงมานี่เรียบร้อยเด้นี่ เนาะ เอา ผ่านอีกพี่น้อง เอ๋ยเอา
หาน้องกันนะ
พอดีมื้อเช้านี่ ขนาดบ่ซ้ำกันเนาะ บงกบพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบานเนาะ
ผิดพลาดการเทคนิค
ผิดพลาดการเทคนิค
ผิดพลาดการสื่อสาร
ผิดพลาดการสื่อสารเพราะว่า
ลุงสื่อ <laughs> ลุงซื้อวง70น้องเคยซื้อวง80พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามาคนละอย่างเนาะ
คนละอย่าง
ก็ได้ว่าสิเอาไปคืนเพิ่นเนาะ เอ็ด เอาไปคืนเพิ่นแหละอันเดี๋ยวบื้นจะเฮาจังแก้ตอนนั้นมาเนาะ
แม่นมือจะแกมา เพราะว่ายังบ่ได้จ่ายเงินเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้อันหาเท่าไดก็หน้า70บ่ บะ
ตัวนี้นะ8 วง
ตัวนี้นะตัวนี้หน้า8อันนี้เนาะ
วงน่ะหน้า7
เอาไปคืนเขาเจ้าก่อนตัวนี้ละมันบ่ถึก
ตัวนี้เลย
บ่เพิ่นเอาขึ้นได้
ไป ไปเอาคืนรถบ่เสียงพุ่นละเอาไปเปลี่ยนได้อยู่ <laughs> ลำบากนะ <laughs> ว่าเจ้า
ผิดพลาด
ผิดพลาดผิดพลาด นี่เด้อคอยวางก่อนได้
ทันเลยเนาะเนาะ
วางท้ายแล้วบ่ไปสักนั่นก็ได้ซะ
บ่
บ่เอาคืนเลยรถ เสียบเลย เอาสุกกลับมาเลย คอยเด้อคอยเด้อ ครับ ไปอีกอันนึงเนาะ
นี่แหละไป สั่งอุปกรณ์เลย
ช่างแล้วก็มื้อจ้างเอามาเลยเนาะ ไปสั่งนัดหมายบอกแล้ว
แต่มันเหลือก็ไปซื้อสีมาเลย
อันสีนี่เจ้าเอามาทาตัวนี้มันบ่น้องล่ะ อ่ะไป
สีเข้ม
สีเข้มด้วยนี่เนาะสีงามทาสองรอบนี่งามเลยคือผ่าคืนนั้น สองรอบงามตัวนั้น
คือหนัก หนักบ่
หนักแล้วตัวนี้
หนักบ่
อันแรกคือบ่หนักปานใดเนาะ
เลย
ที่สองคือว่าหนัก
ไม่ดิบบ่จักบ่
เอาขึ้นทางขางเลยเนาะ เดี๋ยวสูง
ขึ้นเอ็ด เพิ่นดีๆได้ จับดีๆได้มือ ของมือแข็งได้ ค่อยๆค่อยๆเฮ็ดให้ตรงๆนะ เฮ็ด เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
แบกขึ้นรับอ่ะ
จังว่ากันเอาตัวนี้ไปคืนแล้วมื้อจังแก้มาเนาะ เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อยเนาะ
เราเรียก
เงียบเหงามื้อนี้ยังกระเต็กแล้วบัดนี้สร้างบ่มาซ้ำเนาะ
เงียบครับ
ยังเงียบแล้วมื้อนี้พี่น้อย คันว่ามีหยังก็หาซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินอยู่แล้วมาชุมแซวกันอยู่นี่
เนาะ
พอบ่เงียบบ่เหงาแน่จักหน่อย
สังสรรค์กัน
สังสรรค์กันพอได้นานๆทีเนาะ ฉลองปีใหม่ซะเป็นหยังซะ
ฉลองนี้เลยบ่
ก้อยลาบหนูเนาะ
หนูเลยบ่
<laughs> เนาะเอา คำแรงมันไวเนาะบรรยากาศยามนี่ ไปคำลงแรงไปหน่อยแป๊บเดียว เนาะทางน้องวิเขาได้สามทางบ่บุญเขาเป็นนี่ได้เนาะ
วิบอก เคยเห็นทางบอต้ามันมาถามอยู่วีกันนะว่า มีงบสมทบ 3,000
อ๋อ
ค่อยก็มีแต่2,000 บาทแล้วนี่สั่งตีนเสามาเนาะ ส่วนงบอยู่ยังบ่มี
แต่ว่าตีนเสานี่ทั้งเจ้านี่กล้าพออยู่บ่
พออยู่
พออยู่เนาะ สิเอาหยังสมาสั่งมามอบให้เราก่อนซะนี่ คันสิเอาไม้ก็มันก็จะมันพอดีก้ำกึ่ง เนาะสิเฮาสิเฮ็ดทรงแบบใดให้เรานี่ ได้สิได้กะถือได้เอามงกบก็ได้เด้ข่อย
ทางไอ้ คนร้ายก็ คอมเมนต์ก็เสียงแตกเนาะ คอมเมนต์ทาง FC ก็ว่า ส่วน อีกทางหนึงก็ว่า เฮ็ดเพื่อทางอนาคตเนาะ เฮ็ดสูงไว้
เฮ็ดสูงไว้
เพื่อแม่นอยู่เอาเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดให้แม่เราเนาะ บัดในอนาคตเบิดบุญแม่เราได้บัดนี้นะ
มันลูกเราบัดนี้เนาะ
ลูกเราก็อยากให้มัน แต่ว่า ช่วงลุ่มเนาะแล้วเราก็เอาไม้อัด เนาะให้เรานอนอยู่ลุ่มอย่างก็ได้ส่วนหลายแต่ว่า
อ๋อแม่นถ้าเฮาคิดเป็นจังซั่นนี่ก็แม่น นี่แบบนี้
ว่าแน่เนาะคือนั่นนี่
คือเฮือนพ่อน้องเอ็ดนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้ก็ได้
คือแม่เรานี่แม่นอยู่มันก็มื้อนี้มื้อนึงเราต้องเนาะ
แม่น
แล้วก็ เพื่ออนาคตของลูกของเพื่อแม่นอยู่เฮ็ดให้แม่เราเนาะ คิดเพื่อแม่เราตอนนี้นะ
แม่น
เบิดบุญแม่เราในอนาคตไปแล้วก็ เพื่อมันต้องอยากให้เป็นแบบนี้
คันว่าสูงจังซี่ก็ถ้าเฮายกตัวอย่างถ้าสูงแล้วเฮาไว้เครื่องคองเนาะแล้วก็มันเป็นเฮือนสองชั้นเนาะ
แม่น แต่ว่าแม่เราเฮ็ดเรือนมันสูงแบบนี้เนาะก็เอาไม้อัดแอ้มให้เลาก็ได้ข้างล่างหั้นนะ ความหมายว่าอย่าว่ามันอุ้มแม่ขึ้นเทิงลุ่มมันสูงความหมายเราเอาไว้ลุ่มก็ได้
กันเชื่อว่าก็มันยังนั่นอยู่เนาะยังเสียงแตกอยู่
แม่น บางคนก็ว่าเฮ็ดต่ำๆไว้เพื่อย่านว่า ขึ้นลงลำบากเนาะคือแม่เราเป็นคนป่วยพิการหั้นน่ะเนาะ ย้านอุ้มขึ้นลง ก็เลยคิดอยู่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง
เนี่ย เฮ็ดได้สบายนี่เนาะ
แต่ว่าก็ พู้นละถ้ามันมีงบประมาณพู้นแหละเนาะ
แต่ว่าเฮาเว้าจัดแจงกันซื่อๆดอกพี่น้องแต่ว่ามันงบมันยังบ่ทันได้ ยังขาดหลาย
งบยังขาดหลายอยู่
เพราะว่าน้ำบ่เชียนี่มี 5,000 บาทแหละ
อืม
จักสิเอาหยังหั้นนะเดี๋ยวนี้มันยังงงอยู่นี่ยังแบบวังเวงอยู่นะว่าสิเอาจุดใดเพราะมันยังขาดถ้าเฮาสิเอาไม้ชุดมันขาดหลายบาดนี้ ถ้าสิสั่งมาก็ย้านเงินบ่พอเพิ่นอีก
ผมก็เว้าหยังหลายเว้าหยังหลายบ่ได้เนาะมันก็งบ <laughs> บ่มีเนาะมีแต่แล้วแต่เนาะถ้าว่ามันมีก็
แม่นยังเลย
ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกหั้นแหล้วเนาะว่าสิเอาจั่งใดแหน่
โดย
แต่ว่าสิเฮ็ดสูง ส่ำเรือนน้องเอสหรือว่าพ่อน้องเอสนี่ก็ แอ้มเลาอยู่ตารางก็ได้แม่นบ่
แนมอยู่ตารางจักห้องนึงเนาะ
อา
ให้เราอยู่นี่ตั้งเทิกก็เอาไว้ให้ลูกเนาะ
แอ้มไม้อัดออกมาแล้วอยู่ เอาเตียงเรานอนก็ได้
แต่ว่านั่นก็ออกไปสิก็โอเคอยู่ได้บ่บุญ
เนาะบางเทื่อ คือแนวนั้นเบิดบุญแม่เลาแล้วก็น้องวิเพื่ออนาคตแล้วก็น้องเนาะ
เพื่อนเราก็สิสูงใหญ่เนาะมันได้เฮ็ดเทื่อเดียวเลยเนาะมันบ่แม่นเฮือนต่ำเนาะ
<laughs> มันก็สิสว่างไสวนะ แต่เรือนต่ำคือว่าแหล้วมันก็บ่มีพื้นที่มันซดหม้องซนหม้องเซาเราแหล้วมันบ่ได้
แม่น
ก็ทรงต่ำก็มีหลายอยู่ก็แบ บก็งามอยู่ทรงต่ำ
แบบก็งามเนาะ
อืม ถ้าปรึกษาหมู่คู่หลายๆคนหั้นแหละเนาะทาง
เบิ่งงบเบิ่งประมาณนำกันหั้นแหละเนาะพูดคุยนำกัน
กันว่าจั่งใดแหน่
โอเคโอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพูดคุยนำกันนี่แหละมีหยังเพิ่มเติมจังแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ได้ทราบนำกัน
อืม กันอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะ
โดยไปซะเนาะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้
หาข้าวถ้ำเด้อเนาะ
เข้าถ้ำเข้ารูแล้วบัดนี้
แม่นแหล้วพี่น้องเอ้ยมันหนาว
บ่ไหวแล้วนี่มันเย็นแฮง
ตากหนาวหลายจักหน่อยแบบมื้อมาก็กระจ่องกระจ่อยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น สิเป็นหวัดเป็นไออีกเนาะเจ็บคอเจ็บหยังอีกดูแลสุขภาพนี่เด้อพี่น้องเนาะบ่เชียงนี่ฉีดยาไป3เข็ม
แม่นแล้ว อืม
แต่ว่ายังบ่ทันได้เซาเด้นี่ยังเครื่องอยู่นะยังกินยาอยู่นี่กะ ยังบ่ถึงว่าโอเคปานใดใด
การเปลี่ยนช่วงนี้
ยังบ่ได้วางใจได้นี่
นำแน่พี่น้องเอ้ย ประมาณนั้นแหละ <laughs> โดย
ไปซะเนาะหาเข้าถ้ำเข้ารูไป
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> พอได้อุ่นแน่
เข้าถ้ำเข้ารูหาซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนไปหากินอยู่ห้องหม้องเซาพู้นแหละ
แม่น พักหม้องนอนพุ่นแหละเนาะ
อุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะเนาะเชียงเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยไปซะเนาะ โอ้ยโดย เอาเนาะเอาละพี่น้องเดี๋ยวเอาตัวนี้แกไปส่งคืนทางห้านเพิ่นแล้วก็มื้ออื่นจัง แกมามอบให้เราเนาะ เอานั่นตามนั้นละพี่น้องเนาะ พูดคุยชี้แจงนำกันเรื่องราวแนว ติดตามให้พี่น้องนำกันเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะหาเขาทำเขาฮู้ก่อนบัดนี้พี่น้องไอ้บ่ไหวแล้ว เย็นแท้เย็นว่ามื้อนี้มื้อวานนี่ยังธรรมดาอยู่ มื้อนี้เย็นแห้งมื้อนี้ โอ้ย ไปหาทางหลานน้องปูนานี่ตาจนแข็งพี่น้องเอ้ยลงมาเลาะลมพัดอุ้ยเนาะ เย็นแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะเอาดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ลาพี่และน้องไปก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ